อาจารย์บอกว่าเงื่อนไขรัฐธรรมนูญจบจะยุบสภาไหมอันนี้เป็นเงื่อน
เคยเคยพูดกันว่าว่าถ้าเกิดแก้รัฐธรรมนูญจบปั๊บจะยุบยุบสภาเลยจะเลือกตั้งคุณหมอเคยพูดเองนะ
เคยพูด เคยพูดกันผมไม่เคยพูดนะเดี๋ยวหาว่าผมโกหกอีก
ครับครับโอเค
ผมโดนมาแล้วในสภา
โอเค
อาจารย์ต้องไปเปิดดูดิครับ ไม่เคยมีใครสัญญาว่ายุบสภาแก้รัฐธรรมนูญแล้วจะยุบสภา
เราจะผลักดันการแก้ไข รัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบัน อันเป็นต้นเหตุของความยากลำบากในการจัดตั้งรัฐบาลในครั้งนี้ และก่อให้เกิดวิกฤต วิกฤตการณ์ต่างๆของประเทศ โดยกำหนดเป็นวาระแห่งชาติ โดยเริ่มจากมติคณะรัฐมนตรีในการประชุมครั้งแรก ให้มีการทำประชามติ และจัดตั้งสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญหรือสสร ให้เกิดกระบวนการการมีส่วนร่วมของพี่น้องประชาชนอย่างแท้จริงในการแก้ไขรัฐธรรมนูญ เมื่อดำเนินการแล้วเสร็จรัฐบาล จะคืนอำนาจ ให้ประชาชนได้เลือกตั้งใหม่ ภายใต้กรอบกติกาของรัฐธรรมนูญฉบับใหม่
ไม่เคยมีใครสัญญาว่ายุบสภาแก้รัฐธรรมนูญแล้วจะยุบสภา
จะคืนอำนาจ ให้ประชาชนได้เลือกตั้งใหม่
ไม่เคยมีใครสัญญาว่ายุบสภา
จะคืนอำนาจ ให้ประชาชนได้เลือกตั้งใหม่